โครงการบำเพ็ญพระกุศลในปี 2563 ในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒน์องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในปีนี้นะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะทำโครงการตรวจภูมิคุ้มกันของโรค COVID-19 ในประชาชนไทยนะครับ โดยเราหวังว่าจากการตรวจทำโครงการบำเพ็ญพระกุศลในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ประเทศเราได้ข้อมูลในเชิงระบาดวิทยาให้รู้ชัดเจนนะครับว่าคนไทยในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเนี่ยมีการติดเชื้อนี้ไปเพียงไหน
จุดประสงค์การตรวจเนี่ยมันมี2อย่างก็คือถ้าเกิดตรวจเชื้อเราต้องการดูว่าคนไหนติดเชื้อเพื่อป้องกันในการติดคนถัดไปแต่ก็ตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยก็คือการดูว่าในประชากรนั้นมีคนที่เคยติดเชื้อมาแล้วมากน้อยแค่ไหนมันจะเป็นคนละเชิงป้องกันกับเชิงระบาดวิทยา ระบาดวิทยานี้คือดูว่าในคนกลุ่มก้อนนั้นเคยติดเชื้อกันไปมากน้อยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าการที่มียามารักษาการที่มีวัคซีนออกมาเนี่ยเราจะได้ มุ่งไปที่คนที่อาจจะยังไม่เคยติดเชื้อไม่มีภูมิคุ้มกันมาก่อน เป็นการจัดการในระยะยาวครับ
หลังจากที่เราเจาะเลือดนะจุดเจาะเลือดแล้วค่ะเลือดจะถูกนำส่งมายังห้องปฏิบัติการกลางและธนาคารเลือดนะคะเมื่อนำมาถึงแล้วเนี่ยเราจะนำมาเข้าเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องจะนำทิวเลือดเข้าไปในเครื่องโดยอัตโนมัติมีการปั่นโดยอัตโนมัติแล้วก็เปิดจุกอัตโนมัติแล้วก็นำไปเข้าเครื่องวิเคราะห์หลังจากที่เครื่องวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่ะจะมีการรายงานผลเข้ามาสู่ระบบ LIS นะคะจากนั้นก็ส่งไปยังแพทย์ผู้สั่งตรวจค่ะสำหรับตัวเครื่องจริงๆนะคะสามารถวิเคราะห์ได้มากกว่า 1,000 ทิวต่อวันค่ะแต่เราจะทำการวิเคราะห์ตัว SARS-CoV-2 หรือ COVID-19 ไม่ต่ำกว่า 250 test ต่อวันด้วยความปลอดภัยของเครื่องโดยระบบแล้วเนี่ยเครื่องเป็นระบบปิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ contaminate ระหว่าง test หรือ sample เนี่ยจะไม่เกิดการปนเปื้อนระหว่างกันอยู่แล้วค่ะผลการตรวจวิเคราะห์ที่ออกมาเราจะมีการเทียบค่าก่อนว่าถ้าค่ามาตรฐานผ่านเราถึงจะรายงานผลคนไข้ได้ค่ะสำหรับผลการตรวจวิเคราะห์นะคะเราจะส่งไปด้วยระบบออนไลน์ไปยังแพทย์ผู้ตรวจและสามารถนำไปทำการวิจัยได้ด้วยค่ะ
ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะสามารถใช้ตัวอย่างของเลือดที่เรารู้ว่าเคยติดเชื้อไม่เคยติดเชื้อนั้นนะมาดูอีกทีหนึ่งว่าความแปรปรวนของพันธุกรรมในคนในจังหวัดต่างๆในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมีผลกับการติดเชื้อหรือไม่ ครับ
ในปีหน้าถ้ามีการระบาดกลับมาอีกเนี่ยเราก็จะได้วางแผนได้ว่าเราจะต้องใช้วัคซีนเท่าไหร่ คนกลุ่มไหนเป็นคนกลุ่มเสี่ยงที่เราจะไปต้องเริ่มให้วัคซีนก่อน หรือเราจะต้องเตรียมยาการรักษาไว้แค่ไหนในอนาคตเมื่อมีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการอันนี้ก็เป็นโครงการที่ทรงมีพระดำริที่จะทำเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์ข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์กับคนไทยอย่างแท้จริง